สบายดีสบายดีมื้อนี้ ตื่นเช้ามาก่อนไปเฮ็ดงาน ขอมาชื่นชม ความภูมิใจของแม่เนาะแม่อ้ายปันโชคปลูกมะระขี้นกพี่น้องเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สวนเล็กๆหน้าบ้านพื้นที่บ่มากบ่มาย แต่ก็ เป็นมุมเล็กๆสวยๆเนาะภูมิใจขนาดเริ่มเห็นดอก ที่เฮ็ดให้มีกำลังวังชาเช้าๆมาก็คือต้นนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นชื่อที่รู้จักกันเกือบทุกคนบ้านเฮาเนาะคือกฐินน่ะนะพี่น้อง ได้กฐินสองต้น พอดีไปได้หมากแก่มันมาแล้วเอาในมันลง ลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นให้หรือบ่โอ้ยให้ มันก็ขึ้นให้ความภูมิใจความดีใจแม่อยู่ได้แม่ก็ดีใจขนาด อย่างน้อยเห็นต้นกฐินต้นนี้เวลาขึ้นฮอดบ้านแห้งๆก็ ก็มีความอุ่นใจอยู่ว่าอย่างน้อยมีต้นไม้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังเป็นพิเศษ แม่เคยแม่แค่ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าแล้วเห็นดอกอันนี้บานพี่น้องเอ้ย บวบอื้อสมางามแท้ดอกหั้นนะ เพิ่งสิเป็นหมากน้อยๆปลูกใส่กระถางเพราะว่าบ้านแม่ปันโชคน่ะบ่มีเนื้อที่เนาะ มีอยู่สองต้นก็เริ่มออกหมากออกผล ความภูมิใจเล็กๆในในมุมหน้าบ้านเนาะพี่น้อง ส่วนหน้าบ้านแม่ปันโชคก็สิมีส่ำนี้แหละ รกรุงรัง แต่ก็ มีความสุขในมุมปากเมื่อออกตื่นมามาเห็นต้นไม้ใบหญ้าเนาะ อ่าแต่ว่าพริกนี่คือมาโอ้ย คือมาใหญ่แท้ต้นนี้หั้นนะพี่น้อง คือมาใหญ่แท้นี่ สิออกดอกให้ข้อยอยู่บ่นี่หือ ส่วนอันนี้ก็โหระพาเนาะตื่นมาเช้าๆเลยเบิ่งแล้วมีความสุขอบอุ่นอบอุ่นคือว่า ได้มาสองกิ่งมาเสียบ เขาไปเบิ่ง YouTube เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าแนะนำวิธีการเสียบเนาะ เลียนแบบเขาเจ้าก็ได้ผลได้ ออกมาดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย YouTube เฮานี่ก็ ก็ดีมีประโยชน์ได้เข้าไปเบิ่งก็บ่ได้เสียเปล่าเนาะพี่น้องเนาะวิธีแนะนำของเขาเจ้าก็ ถือว่าออกมาแบบ ได้ผลแบบนี้ก็สุดยอดก็บ่ได้เสียเวลาในการเข้าไปเบิ่งเนาะ พริกพี่น้องพริกสวนผัก มุมเล็กๆเนื้อที่บ่หลาย ก็สิประมาณนี้ ลูกสาวข่อย ลูกสาวข่อยกำลังสิไปโรงเรียนสบายดีก่อนคนเก่ง
สบายดี
คือบูดแท้ลูกคือบูดแท้เออดาวดีบูดแล้วบ่งามได้ลูกหละบูดแล้ว <laughs> เออออกมาออกมาออกมาพอมาเจอแม่อันถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อ่ะพี่น้องซ้ำนี่แหละโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อันท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเนาะพี่ๆน้องๆทุกคนเดี๋ยวไปส่งลูกสาวก่อนเดี๋ยวนางสิหน้าบูด <laughs> บายบายนางว่าไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ